ค่ะท่านผู้ชมนิดหน่อย Channel นะคะ ตอนนี้นิดหน่อย Channel มาตามตัวเลขกับตาคลื่นนะคะ เป็นเจ้าที่เจ้าทางที่ตรงนี้นะคะ ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นิดหน่อยเคยมาขอตัวเลขครั้งหนึ่งและได้สามตัวตรงนะคะ วันนี้จะมาหาตัวเลขให้กับ เอฟ ซี นะคะ ทางตรงนี้ก็เป็นทางร้อยศพนะคะ โค้งนะคะ เราจะมาตามตัวเลขกันนะคะ ไปดูว่า น้องอุ้ม ไปขอเลขกับตาคลื่นจะได้ตัวไหน ตรงนี้ก็เป็นป่านะคะ เมื่อก่อนนี้เป็นป่าทึบ มีผู้เสียชีวิตเยอะค่ะ เป็นตำนานนะคะ โค้งร้อยศพ เคยประสบอุบัติเหตุมาหลายศพแล้ว แต่ว่าตัวเลขก็ไม่เคยพลาดนะคะ วันนี้เราจะมาขอตัวเลขกัน เดี๋ยวให้น้องอุ้มจุดนะคะ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ตาคลื่นเด้อ ลูกหลานมาขอตัวเลข ให้กับ เอฟ ซี ขอให้งวดนี้เข้าปังๆตรงๆ ตรงนี้พี่แหม่มเคยจุดได้สามตัวนะคะ วันนี้เป็นวันพระ วันที่ ยี่สิบสาม เดือนมิถุนาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ท่านผู้ชมคะ นิดหน่อยก็อยากจะเล่าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ แบ่งปันนะคะ เผื่อจะมีโชคมีลาภนะคะ เมื่อคืนนี้นิดหน่อยได้ฝันว่าขาตัวเองเป็นแผลนะคะ แล้วก็มีกระดูกโผล่ลึกขึ้นมา ก็เลยไปดูทำนายฝันนะคะ เป็นตัวเลข ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง สาม ซึ่งเป็นตรงกับเลขที่ปู่คำแสนให้เลยนะคะ อ่า ที่ปู่คำแสนไป อ่า ได้ไปสร้างกระท่อม อ่า หลวงปู่องค์ที่สี่นะคะ ที่วัดบ้านตะมุงนะคะ ท่านเห็นเลขที่ฝานะคะ ฝากระท่อมหลวงปู่นะคะ เห็นเป็น อ่า หก ศูนย์ หนึ่งนะคะ แล้วอยู่ๆลองกองนะคะ ก็หล่นออกมา หล่นลงมาที่จานค่ะ ลูกหนึ่ง แล้วก็นับส่วนที่เหลือก็ได้สิบหก อ่า อะไรอะ สิบหก ลูกนะคะ ที่เหลือ ปู่ก็เลยตีเป็น หกศูนย์หนึ่ง ค่ะ ซึ่งมันตรงกับฝันของนิดหน่อยมากเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ถือว่าฝันดีนะคะ ฝันว่าขาตัวเองเป็นแผลลึก มีกระดูกโผล่ออกมา เดี๋ยวเราจะมาตามตัวเลขกันนะคะว่า ตาคลื่นจะให้ตัวไหนนะคะ เพราะว่าตาคลื่นไม่เคยพลาดเลยนะคะ สองงวดติด ศูนย์มาแล้วนะคะ ข้างล่างน่าจะเป็นเลขเจ็ด เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันนะคะ ก็รับฟังรับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เราไม่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหน ท่านผู้ชมคะ มาแล้วค่ะ เลขของตาคลื่นนะคะ เจ้าที่เจ้าทางตรงณที่แห่งนี้นะคะ งวดนี้ไม่น่าพลาดค่ะ ตาคลื่นไม่เคยให้ผิดหวังเลยนะคะ ก่อนจะจากลากันไปนะคะ นิดหน่อยขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ โชคดีโชคดีร่ำรวยเงินทองนะคะ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้นิดหน่อยด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการหาตัวเลขและแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะคะ ไม่ชอบก็กดผ่านนะคะ แต่ถ้าชอบก็กดไลค์ค่ะ สวัสดีค่ะ